ดีครับน้อนๆวันนี้พี่จะมาสุ่มตัวละคร6ดาวแอมมิเลียกันไปดูว่าวันนี้จะหมดกี่เอมเมอรัลเริ่ม รอบแรกก็เปิดมาเกลือเลยเค็มปีสำหรับรอบแรก รอบสองเริ่มจากที่ดูแล้วน่าจะเกลืออีก รอบที่3ขอให้ได้เถอะเริ่มเปิดกันเลย
มันจะไม่ขึ้นหุ่นยนต์ ตัวหุ่นยนต์ที่ขึ้นเป็นสีเหลือง
เอาออกเฉยเลยรอบที่3ก่อนจบคลิปฝากน้อนๆติดตามพี่ให้ถึง100 Subscriber